ขึ้นบันไดเลยวะโอ้ยอยู่เฉยๆสิจะยิง
ถือว่าต่างชั้นกันพอสมควรนะครับอู๋จุนนี่บังอาจมากๆเลยนะ
เอ้า หัวแดงพี่
ยิง
สวัสดีครับคนดูพบกับผมนะครับปูตู่ X ทู นะครับวันนี้ก็พี่ OaujunHiNED ยูทูบเบอร์ชื่อดังเขาได้มาท้าผมหนึ่งหนึ่งนะครับไม่รู้เขาเอาความเก่ามาจากไหนมาท้าราชาฟรีไฟเนาะ
โอ้ยโหดจังวะ โอ้
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดให้เขาเจ็ดศูนย์อะไรอย่างงี้เนาะคนดูเนาะเหมือนกับว่าเขาแบบเขาฝึกมาดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจัดให้เลยก็ไปดูกันในคลิปเลยนะครับ
ราชา ก็ของผมก็เป็นราชินี
ยังจะไม่มีอ่อนหงอ่อนให้อะไรเล็กน้อยเลยนะครับคนดูคลิปนี้แบบเล่นเต็มที่เลยนะดูดูว่าพี่อู๋เขาจะใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยจะประมาณไหนของผมจะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ของผมหรือเปล่านะครับทุกคน
ศูนย์จุดหนึ่ง ล่องศูนย์จุดหนึ่งไม่ลำพึงอยากกินตำลึง
เกี่ยวอะไรกับตำลึงวะไอ้เหี้ย
ระวังหัวแตกนะ
เกี่ยวอะไรกับตำลึงเนี่ย
นี่ถ้าเป็นพี่ผิวไอ้หัวก็ลอกเขาละไปอยากใช้ตามเขาละไปโอ้ยเดี๋ยวคือหลายเนาะโอ้ยถ้าเป็นสแนปยิงเว้ยมันจะเป็นจังไหนหลังราชาฟีไฟ
เอ้ยไม่ตายคนดูไม่ตาย
อุ้ยหาได้ไงก็ยิ่งกลัวเกิดยิ่งกับว้าย ซึ่งมันในวงคนอื่นอ่ะขออนุญาตอะยังอ่ะ
เฮ้ยโดนอัดตัวโดนอัดตัวคนดู
นี่นี่นี่ ยิงขาดีไหมนะติ๊กตอกติ๊กตอกว้าว อย่าตื่นเต้นตู่พี่สอนมายังไง พี่สอนว่าอย่าตื่นเต้น
เฮ้ย เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
พี่บอกหลายครั้งแล้วเวลาเจอ pro player แบบพี่
เฮ้ย
OaujunHiNED เนี่ยอย่าตื่นเต้นเพราะไม่งั้นน่ะ
อะไรครับเนี่ยโดนแล้วหนึ่งศูนย์
ใช่พี่บอกเลยเวลาเจอ pro player ให้ใช้ สี่จุดห้า
อะไรคือ สี่จุดห้า พี่
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ค่อยเท่าไหร่
อ่ะหัวเราะอะไรกันน่ะ
ปะดำปะดึม ปะดึม ปะดึมปะดึม
มาเดิมไปเลย
ตะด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 ำปะดำปะดำได้ข่าวว่าน้องตู่บุกเร็วอย่างสายฟ้าพี่ก็อยากจะเห็นเป็นบุญตาแน่หาพี่หาพี่หาพี่ หาพี่อุ้ยอีกตัว
เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเว็บสุ่มเพชร FreeFire ที่ดีที่สุดตอนนี้เลยนะครับ เข้ามาหน้าเว็บเสร็จเรียบร้อยครับ ไปที่ด้านบนขวานะ แล้วกดล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลย แล้วหลังจากนั้นให้กดไปที่เติมเงินเข้าระบบนะครับผม วันนี้พี่จะมาแนะนำครับ Wallet Gift นะครับ เดี๋ยวเรากดกันที่เติมเงินเลยนะครับ จะเห็นนะครับว่าระบบจะให้ใส่ลิงก์นะครับ ลิงก์อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก่อนอื่นเลยครับ เข้ามาที่หน้าแอป True Money Wallet นะครับผม แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับ จะเห็นหัวข้อบัตรเติมเงินครับ ด้านขวาสุดมีส่งซองของขวัญกดไปเลย แล้วกดสร้างซองของขวัญได้เลยครับ หลังจากนั้นใส่ยอดเงินที่เราจะเติมเข้าเว็บนะครับ ที่จะใส่เป็นหนึ่งร้อยบาท สุ่มจำนวนเงินครับ ให้เลือกเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะ แล้วก็ใส่จำนวนคนที่ได้รับคือหนึ่งคนนะครับผม แล้วกดยืนยันได้เลยนี่ แล้วเราจะได้ลิงก์มาแล้วให้เราทำการกดคัดลอกครับ ให้กลับเข้ามาที่หน้าเว็บอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วไปที่หัวข้อเติมเงิน เลือกอันที่สามนะครับซองแดงๆเนี่ย gift เนี่ยครับผมแล้วใส่ลิงก์ลงไปในช่องนี้เลยแล้วกดยืนยันการทำรายการสำเร็จเรียบร้อยเงินเข้าแล้วไม่ต้องกดยืนยันเลขอ้างอิงให้เสียเวลาเลยครับผมมาที่หน้าแรกครับนี่ฮะกดกันไปที่วงล้อสุ่มเพชรกดเข้าไปเลยครับสุ่มสิบห้าเครดิตเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเอาแล้วครับวงล้อหมุนไปครั้งที่หนึ่งแล้วหมุนไปหมุนไปตรงนี้ยังไง สามพัน สามพัน เพชรออกเลย สามพัน เพชรออกเลยทุกคนเกินไปไปต่อไปต่อเลยรัวๆรัวๆหมุนมาหมุนมาแล้วเฮ้ยพันเพชรเฮ้ยรวยเลยนะรวยเลยแบบนี้รวยเลยเอาแล้วแล้วไปต่ออย่าหยุดอย่าหยุดจังหวะนี้เว็บใหม่มาแรงครับมันโอ้โหมาอีก สามพัน เพชรทุกคนเว็บใหม่รางวัลมันแตกดีเวอร์บอกเลยนะถ้าใครยังไม่ได้เล่นนะครับผมพลาดเลยนะครับรีบมาใช้บริการกันนะครับผมเว็บสุ่มเพชรเมกาเกมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับน้องๆทุกคนใครชอบสุ่มนะครับลองมาใช้บริการกันดูครับลิงก์อยู่ใต้ description แล้วครับไปเล่นกันเลย
ปะดึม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 ว้า
พี่เดินเดินทำอะไรอ่ะพี่เดินไปไก่ไปเลยอ่ะจากเทพๆอ่ะ
เออ ขอโทษทีพี่เป็นคนอ่อนโยนพี่เป็นราชินี FreeFire ไม่ใช่ราชา อย่าตูก็อย่ามาวิ่งไล่ราชินีอย่างฉันสิเห็นฉันสวยหน่อยก็ไม่ได้เลยนะอยากได้ใช่ไหมอยากได้ใช่ไหมอยากให้พี่อู๋ยิงใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวพี่อู๋ยิงให้อยู่เฉยๆสิจะยิง อยู่เฉยๆสิจะยิง
เอ้าตายแล้วเหรออะไรครับเนี่ย
ยังไม่ตายทะลึ่งมาอยู่อะไรตรงเป้าฉัน
นี่นี่ที่พี่ฝึกมาเป็นเดือนนี่พี่ได้ผมแค่ตัวเดียวเหรอครับเนี่ย
<coughs> น้องตู่จะให้ เอาชิบหายแล้วแม่งซื้อเกาะไปพันหนึ่งเอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องซื้อเกาะไปพันหนึ่งก่อนไม่มีตังค์ซื้อปืน
ครับผม
น้องตู่ขอลูกซองหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
จริงเหรอเอาดี
ได้
เอาเลยเราต้องแจกเลยครับเราต้องแจกเลยเดี๋ยวคนดูจะหาว่าเราอ่ะโกงครับทุกคนฮะ
ๆสวยสวย น่ารักอุ้ยจริงๆนะเนี่ย
เอาไปเสิร์ฟให้เขาหน่อยเอาไปเสิร์ฟให้เขาหน่อย
น้ำใจนักกีฬาของเขาคือดีมากจริงๆอันนี้ของจริงเลยคือคิดว่าเขาจะแบบเป็นคนไม่ดีนะเบื้องหลังเขาก็เป็นคนดีเอาไปไหน
นี่อยู่ตรงไอวอลเลย เนี่ยผมทิ้งให้แล้วเนี่ยตรงไอวอลเนี่ย
ไหนวะเอากระสุนล่ะ
ไม่ต้องใช้กระสุนด้วยเหรอ
อย่างนี้ไม่เอากระสุนเหรอวันนี้มามาเอากระสุนมาอุ้ยมาเอากระสุนมาน้องตู่น้องตู่มาเอากระสุนกับพี่
ใช้กระสุนนะพี่
น้องตู่มาเอากระสุนเร็วอยู่ไหนนะไปตีลังกาอะไรในวงเออเหรอ ว้าว ว้าว ตายกูมีคนตายคุณหมอหมอ อย่ารอให้ถึงปีหน้าพี่เอาตึงละพี่เอาจริงละพี่เงียบละ
ไอพี่เอาจริงแล้วเหรอเนี่ย
อย่ามาอยู่ใกล้ๆพี่พี่เหม็นกลิ่นผู้ชาย วิบาเลียเขาหมดหมดก่อนแล้วเขาหมดหมดก่อนแล้ว วู้ อุ้ยหืมอีละซุยหัว
เป็นเกมที่ตึงมากครับท่านผู้ชมครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องถือว่าทักษะการเล่นก็
ยุ่ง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 และยุ่งยุ่ง
ถือว่าต่างชั้นกันพอสมควร
ใครจะเป็นยังไงก็เรื่องของทักษะ
ถือว่าต่างชั้นกันพอสมควรนะครับOaujunHiNED นี่ต่างมากๆเลยนะ
เอา เอาหัวแดงเถือก
เงียบๆดิ ใช้หลอด
อะไรครับเนี่ย
นี่นะครับผมก็บอกแล้วผมก็บอกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ยังไม่ทันข่าวคำเลยใช่ไหมพี่แก๊สเนาะ
โอ้จะเอายังไงเนี่ยสองหนึ่งเอานะยังไงเนี่ยเร็วบอกคนดูหน่อยดิแผนคือยังไง
เอาก็แผนพี่บอกให้น้องไปสองไม่ใช่เหรอเราค่อยเก็บรวดเดียว
ไม่ใช่นะแผนก็คือโอ้ต้องโดนเจ็ดศูนย์หรือเปล่าล่ะ
เอามันเจ็ดศูนย์ไม่ทันแล้วฝีมือมันแบบเกรียงไกลเกินไปอันนี้รอบนี้ใช้หมัดก็พอแล้วน้องตู่พี่ขอหนักกว่านี้ได้ไหมครับ
จัดให้เลยครับ
อ๋อหนักหนักโทษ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 
จัดให้เลย
เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้นิสัยวะ โอ้ว่าจะไปให้ขึ้นบันไดเลยวะโอ้ย เฮ้ยโอ้ไม่สุยหัวน้อง
เอา เอา เอาอะไรอะไรครับเนี่ย
นี่แม่งจังหวะปาฏิหาริย์มันเวอร์มากปักธงด้วยปักธงใส่ด้วย เผื่อเมื่อกี้เห็นไม่ทันนะOaujunHiNED
โอ้ตะกี้สุยหัวนะตะกี้เนี่ยโชคดีไปนะว่าพี่ยิงไม่โดนอ่ะ
พี่แค่ซุยมาแต่ผมแดงเถือกอ่ะ
ขออีกช็อตได้ไหม ขอปักธงอีกช็อตหนึ่งได้ปักให้มันจิ้มโดนจู่เขาเลยอ่ะ
ในสตรง stream ก็ไม่เคยมีใครสู้น้องตู่ได้เลยนี่หว่าลืมไป วันนี้ stream ไปกี่ชั่วโมงน้องตู่
stream บ่ายสองครับบ่ายสามบ่ายสองยาวถึงห้าทุ่มเลย
อืม เออชนะใครไปแบบแพ้ใครไหม
ไม่แพ้เลย
หรอไม่แพ้เลยเหรอเออวันนี้แพ้ทำไงเนี่ย
ไปสอง ประมาณสิบชั่วโมง เล่นมาสิบชั่วโมงนะครับทุกคนนะฮะ stream มาหนึ่งหนึ่งอย่างเดียวคือไม่แพ้ใครเลยนะวันนี้
ชิต โห Where are you
เอาหน่อย เอาหน่อยพี่เอาหน่อยเอาหน่อย
ก็มาให้ยิงหน่อยสิ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหสายโยกละยกซ้ายยกขวาตายเลย
ขอบคุณครับ ปัดซ้ายกระโดดขวากระโดดหน้ากระโดดหลังตีลังกาหน้าตีลังกาหลังเราดอฟลังกาหลังจะบอกสูตรให้นะครับเพื่อนๆ
มาคนดูผมจะไม่พลาดแล้วนะผมจะเล่นแบบไม่พลาดอีกเลยไม่มีทางพลาดแน่นอน
โอ้ ไอ้คนดูอย่าโหตูดิวะ โหพี่อูนุ่นไอ้ ไอ้ ไอ้ ยโยยูอันเน่ได้ยินเสียงคนมาด้านหลัง แต่ข้างหลังทะลุถึงหัวใจ อุ้ยอุ้ยอยู่ในไอ้วอลคนอื่นอีกเลย แต่ไม่ดี สามสองหนึ่งแป้งสามสองหนึ่งแป้งสามสองหนึ่ง มันแน่รอสแนปด้วยสามสองหนึ่งสามสองหนึ่ง
เอ้า
อุ้ย
โอ้
เอ้าตายแล้วเหรอ
โอ้
เอ้านี่ไงปักธงไง
โอ
ปักใส่ขาด้วย
้ ได้ <coughs> เขาปักธงใส่อูเราแต่กี้อูมองไม่ทัน
ปักสุดสุดในรุ่นเลยเมื่อกี้สุดในรุ่นเลย
ได้ปักธงนี่มันเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติ ผู้ชายใจหญิงแบบพี่นะหายแล้วคนดูแม่งคิดจริงด้วย <laughs> เรากูล้อเล่นนะกูทันไหมเนี่ย
ของจริงเลยไม่กูไม่เอาออกกูเอาใช่
พี่ขอเอาจริงหน่อยดีกว่าวะเอาตึงแล้วนะน้องตู่นะน้องชอบบอกว่าพี่แม่งขี้ปาก
โอเคมาเลยพี่ ผมเอาจริงหน่อยละกัน
ตัวเป็นชายแต่ใจเป็นหญิง ว้าว อุ้ย
โอ้โห
เอา
ไม่ได้เลยว่ะมึงมันไม่ได้เลยมึงถ้าแบบนี้ไม่ได้เลย โอ้โหตัวมึงทะลุแล้วมันก็โดนปักธงใส่เนี่ยโอ้โหพุนแล้วนะหลายดอกแล้วนะ
เออ
เอายังไงดีวะมีแผนไหมอ่ะ
ไหวไหมเนี่ย
มีมีมีอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวบอกแผนน้องตู
ดูท่าทางแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาได้แล้วเหรอ
นี่ครับ นี่ไงฮะโอ้โห
ได้แล้วเหรอ
มันเหมือนไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยมันไหลไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันเกินไปแล้วเนี่ย
เออเกินไปจริงๆเกินไปจริงๆเกินไปจริงๆเมื่อกี้มึง
ไม่ไม่ไม่มันไหลอะไรขนาดนั้นนะมันไม่ใช่ มันมันเวอร์เกินปกติมันไม่ใช่อย่างนี้โอ้โหน้องตู่แบงค์ฟูเกิน
เอา
ฟุกด้วย
เอา
เมื่อกี้โอ้โห
เจ็ดสองแล้วนะคนดูเกมเนี้ย
น้องตู่บอกอะไรครับเนี่ยร้องฟุก
เมื่อกี้มันฟุกอ่ะทำไงอ่ะไม่เป็นไรหรอก
เกมสุดท้ายแล้ว match point ไปเลยปิดตำนาน
ไม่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 
OaujunHiNED X2 รู้ไว้ซะว่าวงการ FreeFire อ่ะมันไม่ได้มีแค่อูนะ
แหม
มันมีกูตูโนก่อนนะ
ยืนยืน วิหืมอันเน่เน่
ตึงมากตึงมากต่างคนต่างเงียบเลยเอ้าโดนหัวด้วยไม่ตาย
โอ้โห โอ้โห
เอา พี่อย่าตายนะน่ะ เกือบตายแล้วนะ
โอ้จริงๆเมื่อกี้จริงๆจบแล้วนะครับทุกคนแต่ว่ารอดไปได้
เอาหวันนั้นน่ะหวันนั้นน่ะ
มึงนี่ดวงดีนะโอ้มึงใส่พระอะไรวะดวงดีจัง
<laughs> คาถาเงาแยกล่าง
เอา
โอ้
อะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดดเข้ามึงโดดเข้าไปในโรนลโดแล้วก็ยิงในโรนลโดไอ้เหี้ย
เอา เอาพี่จบเกมแล้วเหรอ
เอา โอ้ย
ช็อตมันเวอร์วังมากโอ้โหช็อตมันเวอร์มากมันเวอร์มากมันไม่ใช่แล้ว
นี่พี่ฝึกมานานแล้วเหรอครับเนี่ย
เอายังไงดีโอ้มีอะไรจะบอกทิ้งท้ายไหม
ไม่เป็นไร มีคลิปกูตูดเจ็ดหนึ่งอยู่ในเครื่องกูอยู่ เอาจริงๆเลยคือเราเล่นกันหลายรอบแล้วนี่คือสภาพที่เพิ่งเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่น้องตู่บอกว่าจะถ่ายคลิปลง YouTube นะครับแล้วก็ปกติพี่ก็ได้น้องตู่แปดเก้าหัวนะเกมหนึ่งไม่ต่ำกว่านี้สักครั้งนะ อันนี้ก็
ไอ้ขี้หมอเกมมันมีเจ็ดเกมนี่ฮะ
สองหัวคืองง งงมากเลยนะ ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหตุการณ์มันเกิดเร็วมากแล้วก็จบคลิปเร็วมากยังไงก็นั่นแหละนะครับผมพวกเราแก๊ง X2 วันนี้ไปแล้วไหม
ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเลยนะครับ อย่าลืมไปติดตาม Facebook GUTU X2 นะครับ เป็นเพจนะครับ เอาไว้ stream แล้วก็ติดตามช่องผมนะครับ GUTU X2 ช่อง YouTube แล้วก็ถ้าอยากให้ทำอะไรอีกก็บอกได้นะครับ
ติดตามอู เอ็กทูอ่ะ คุณ X2 เหรอครับ
อย่าลืมติดตามพี่ OaujunHiNED X2 นะครับผม